สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม คนที่คุณห่างออกมานะคะ แบ่งพลังงานเป็นฝั่งนี้ชาวธาตุลม ฝั่งนี้เป็นพลังงานของ ฝั่งนี้ของคุณนะคะ ฝั่งนี้คนของคุณนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่หมอแจนไม่ได้ดูดวงผู้หนึ่งผู้ใดเป็นการส่วนตัวในคลิปนี้ บางครั้งพลังงานสามารถสลับฝั่งเป็นคุณเป็นเขา เขาเป็นคุณได้ ชาวส่องนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชาวส่องมันจะเป็นพลังงานของคุณอยู่ฝั่งนี้ โอเค ตามนี้เข้าใจตรงกันนะคะ มันจะสลับพลังงาน ขอดูพลังงานตัวตนชาวธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุนนะคะ พลังงาน ตัวของคุณก่อนแล้วก็คนของคุณนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ตัวตนของคุณ คนของคุณ คุณมองเขาแบบไหน เขามองคุณแบบไหน ความรู้สึก ที่คุณรู้สึกกับเขา ความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณ สิ่งที่ challenge ท้าทายในความรักความสัมพันธ์นี้ พลังงาน outcome แนวโน้มในอนาคตสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากบอกอะไรเขาได้ คุณอยากบอกอะไรบ้าง เขาอยากบอกอะไรคุณถ้าบอกได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวตนของคุณนะคะไพ่ The Star โอ้โห คุณกำลังอยู่ในขั้นตอน ฉันต้องการความสบายใจ ฉันกำลังที่แบบว่าคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นดูดีมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ The Star หรืออยู่ในโปรไฟล์ที่ ทำงานที่มีคนเข้าหาเยอะแยะนะคะ หรือมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นดาวเด่นนะคะ ในโซเชียลออนไลน์แบบนี้ก็ได้ นะ The Star นะคะ มีชื่อเสียง เอาง่ายๆในวงงานในวงสังคมของคุณนะโดดเด่นดูดีมีชื่อเสียง ตอนนี้เขาบอกตอนนี้คุณบอกว่าฉันมีความสุขฉันสบายใจดีฉันต้องการความสงบ <laughs> นะคะโอเค มาดูพลังงานคนของคุณนะคะ Two of Pentacles มีความสับสน มีความหมุนเงินนิดหน่อยนะคะ มีการหมุนเงิน มีการยักย้าย มีการพยายามควบคุม control อารมณ์ตัวเองให้อยู่ได้นะคะ คิดวนเวียนถึงเรื่องของคุณนะคะ แสดงว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีความสับสน นะคะ เขาอยากจะประคับประคองหรือว่ามันเหมือนว่าสมมติเขาอยู่ใกล้คุณใช่ไหมคะ เพราะคุณเป็นคนที่ดูดีโดดเด่นมีเสน่ห์หรือว่ามีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ ทีนี้มันมี energy ที่แบบว่าเขาคิดวนเวียน คิดเยอะคิดมากเรื่องคุณ แล้วก็เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขาไม่สามารถสมดุลพลังงานตัวเองได้นะคะ สมมุติว่าฝั่งนี้มันอาจสลับฝั่งเป็นตัวคนของคุณก็ได้ หรือฝั่งนี้เป็นคุณแทนได้นะคะ ชาวธาตุลม เพราะชาวธาตุลมเป็นธาตุสุดท้ายแล้วนะคะ หมายถึงว่าบางครั้งถ้าคุณเป็นชาวสองเนี่ยนะคะ หรือคุณเป็นชาวธาตุลมฝั่งนี้อาจจะเป็นนะ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตัวคุณเองหรือเป็นตัวคนของคุณก็ได้นะคะ มันจะสลับฝั่งนะ ไม่งงนะคะ เอาล่ะ มาเริ่มเลยนะ แต่หมอจะอ่านว่าฝั่งนี้เป็นคุณนะ เวลาคุณฟังแล้วให้คุณไปสลับพลังงานเองนะคะ ไม่งงนะจ๊ะ คุณมองคนคนนี้ว่าอย่างไร โอเค หมอเข้าใจแล้ว ไอ้สองเหรียญเนี่ย มันอาจจะเป็นว่า ในความสัมพันธ์นี้ สองเหรียญแปลว่า คุณ ต้องมีอะไรที่ support คนคนนี้นะ คนของคุณ การที่ช่วยเหลือ support ทางด้านอารมณ์ความรู้สึกแม้กระทั่งเงินตราร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็น energy พลังงานที่ deep ลึก toxic ด้วยนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย เขาอาจจะติดอะไรกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เนี่ยมี Devil ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากหรือมีแรงดึงดูดมากก็ได้ หกไม้เท้า คุณอยากเอาชนะ เอาง่ายๆ ถ้าคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะบอกว่าอยากเอาชนะนะ อยากเอาชนะในความรักความสัมพันธ์ นะคะ ทีนี้คุณบอกว่าเขาอะ เนี่ยนะ Devil เนี่ยนะ ทุกอย่างอะนะ ในเรื่องที่แบบ เรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่แบบมีแรงดึงดูดรูปร่างหน้าตาดีทรงเสน่ห์เจ้าชู้เจ้าสำราญอะไรก็ได้หมดทั้งหมดนะคะ แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นพลังงานของความกลัวนะคะ ไม่อยากผูกมัดอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ หกไม้เท้าแปลว่านะ มันมีความเก่ง มันมีความเก่งนะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนเก่ง นะ ทำงานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เนี่ย เจ็ดเหรียญ คุณ มองเขาอย่างไรเนี่ย มองว่าเขาอะอยากเอาชนะใจคุณน่าเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณไปเดอะสตาร์เนี่ย คุณมองว่าเขาอยากเอาชนะใจคุณเหมือนกัน เพราะไพ่สองเหรียญเห็นไหมคะ พยายามประคับประคอง จะบอกว่าพยายามยื้อก็ได้ คุณกำลังมองว่าเขากำลังยื้อคุณนะคะ ฝั่งนี้ดูสวยดูรวยเลยขึ้นมาทันทีดูแพงนะ คุณมองว่าคนนี้อยากเอาชนะใจคุณและอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ commitment อยากได้คุณเป็นแฟนตัวจริงๆนะคะ เพราะว่าทำไมคะ ดูดิ The Star คุณเป็น The Star นะคะ power <laughs> นะคะ มีอิทธิพลต่อกลุ่มในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะ เป็นเป้าหมายความมีคนต้องการคุณหลายคนอะไรสิ่งนี้ก็ได้นะคะ ชาวธาตุลม มาดูคนคนนี้มองคุณอย่างไร 8ถ้วย เป็นคนที่ไปแล้วนะคะ มีพลังงานของความเย็นชา เป็นคนจริงจังกับชีวิตมากนะคะ ไม่อยาก เป็นคนที่ตัดสินคุณไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าคุณตัดสินเขาไปแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร เป็นคนพูดตรงนะคะ ต้องการสิ่งใด คือเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก ถ้าเอาคือเอา ถ้าไม่เอาคือไม่เอานะคะ เป็นสิ่งเนี้ย และเขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เย็นชาในความสัมพันธ์ และก็เป็นคนพูดตรง และก็เป็นคนที่รักความยุติธรรม ไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบนะคะ เนี่ย justice นะคะ เนี่ย ถ้าจะมองในมุมมองว่า เขามองแบบนี้ก็ได้นะว่า คุณที่ทำตัวเย็นชาเดินออกจากเขาไปนะคะ 8ถ้วย คุณตัดสินเขาแล้วว่าเขาไม่ให้ความจริงจังชัดเจนเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่า เพราะเขาไม่ตัดสินใจจริงจังชัดเจนหรือ คอมมิตเมนต์กับคุณหรือเลือกคุณสักที เพราะเขาลังเลใจเห็นไหมคะ ไอ้ตัวเขาเนี่ย คุณก็เลย walk away เดินไปจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำตัวว่าเย็นชาในความสัมพันธ์ตัดสินเขาไปแล้วนะคะ เนี่ยนะ เพราะ คุณตัดสินใจว่าการให้และได้รับไม่เท่าเทียมกัน เอาง่ายๆแหละ คนของคุณมองว่า เขาไม่ชัดเจน เขาไม่จริงจังกับในความสัมพันธ์น่ะ เท่ากับคุณอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ก็เดินไปได้นะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของคุณนะคะ ไพ่ The Hermit เป็นการใคร่ครวญและไตร่ตรองและทบทวนนะคะ ด้วยในความเงียบๆเนี่ยของตัวคุณเองเนี่ยฝั่งเนี้ยนะคะ มีราศีกันกับราศีมังกรขึ้นมา คือมันมีความกลัวนะคะ กลัวอะไรอ่ะ กลัวว่าจะไม่ได้ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง กลัวว่าถ้ามีความรักความสัมพันธ์น่ะ มันอึดอัด มันมีเรื่องหึงหวง หรือมันอะไรก็แล้วแต่ หรือมันมีเรื่องเซ็กกิเลสตัณหา หรือบางทีคุณอาจจะแบบว่าชอบอยู่คนเดียวในการใคร่ครวญไตร่ตรองความรู้สึกที่มีคนคนนี้ แต่คุณบอกว่า ชาวธาตุลมคะ คุณก็อยากเจอคนคนนี้นะ รู้สึกว่า สิ่งเนี้ยนะคะ มันให้อะไรหรือเป็นบทเรียนนะคะ เนี่ย ที่ทรงคุณค่ากับคุณนะคะ ชาวธาตุลม คือคุณอยากเจอคนคนนี้อีกในอนาคต เช่น ถ้าเกิดว่า เขาเนี่ยจะไปใช้ชีวิตของตัวเขาเองก็ให้เขาไปนะคะเขาจะไปไหนก็ไป แต่ มันเป็น นานๆน่ะก็ได้กลับมาเจอมาหาคุณน่ะชาวธาตุลมคุณคิดสิ่งเนี้ยคือคุณอยากเจอเขาได้เห็นหน้าหรืออยู่ในแอเรียหรืออยู่ในวงชุมชนวงโคจรคุณน่ะในอนาคตน่ะคุณคิดสิ่งนั้นคุณกำลังรู้สึกสิ่งนั้น นะคะ เนี่ยในการไข้ควรไต่ตองนะคะสามเหรียญคือไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราจะต่างคนต่างใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะให้มันมีการวงโคจรอะได้กลับมาเจอมาพบกันที่ สามถ้วยนะคะ แล้วก็คุณกำลังรู้สึกว่า เป็นเพื่อนหรือคนที่ทำให้คุณอะรู้สึกมีความสุข เมื่อในพื้นที่นั้นหรือในกลุ่มนี้เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ได้เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นอะไรก็ได้ที่ในสถานะที่ นะตัวคุณอะรู้จักคนของคุณอะ คือคุณรู้สึกคุณมีความสุขนะคะเนี่ยสามถ้วยเนี่ยเป็นเพื่อนยังกลับมาร่วมงานหรือยังเห็นกันทางโซเชียล Facebook ออนไลน์หรือคุณรู้สึกว่าอยากเห็นอยากสืบอยากส่องอยากดู นะคะไพ่ The Hermit เนี่ยมันเป็น energy พลังงานของ หมอกำลังรู้สึกเห็นภาพว่า เป็นแบบอาจารย์กับศิษย์หรือนักศึกษาอะไรแบบนี้ได้หรือเพื่อนหรือคนร่วมงานในกลุ่มในกลุ่มแบบนี้นะคะ ที่แบบว่าโอเคนะ หายไปก็ไม่เป็นไร ไปทำอะไรในชีวิตอย่างเงี้ยแต่ ก็นานๆครั้งก็ยังอยากกลับมาเจอกันในวันที่เธอว่างอะไรเงี้ยเราก็กลับมาเจอกันหรือมาตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวคุณนะคะรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโลนยังมีความสุขมันเป็นความสุขที่ จับต้องไม่ได้ <laughs> เนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้แบบว่า เป็นได้แค่นี้มันมีอะไรบางอย่างที่คั่นไว้นะคะแบบนี้คล้ายๆเหมือนคุณ ทำงานตำแหน่งนี้แล้วเราก็มีลูกศิษย์มี FC มีแฟนคลับอะไรสิ่งนี้นะคะแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะนะชาวธาตุลมมาดูคนของคุณนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Empress 1ถ้วยนะ1เหรียญ จริงๆถ้าถามว่าคนคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนนั้นที่ดีที่สุดสำหรับเขา ถ้าเขามีโอกาส ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หมายถึงว่าเดี๋ยวนะสองเหรียญเนี่ยเขาลังเลใจว่าเขาอยากจะมีความรักหรือเปล่าหรือไม่ต้องการความรักแล้วนะคะ ทีนี้ไอ้สองเหรียญเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าการกำลังควบคุมพลังงานหรือควบคุม control ให้ตัวเองอะ อยู่ทรงอะทรงตัวอยู่ว่าเวลาอยู่ใกล้คุณแล้วมันรู้สึก อดใจไม่ไหวหลงเสน่ห์คุณก็ได้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินมันไม่เป็นตัวเองอะนะคะอะไรแบบเนี้ยมันก็ได้เขาบอกว่าคุณเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดที่เขาเคยเจอถ้ามีโอกาสได้มีแฟนหรือได้มีคนรักคุณน่าจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้จักความรักมันมีความรักเกิดขึ้นในหัวใจของเขานะคะเขาเห็นคุณเป็นคนที่ดีแล้วก็เพียบพร้อมที่จะเป็นภรรยาของเขาอะแสดงว่าคุณดูแลเขาดีมากเลย ทีนี้หมอกำลังรู้สึกว่า ด้านตัวนะคะ ด้านตัวคนเนี้ยนะคะตัวคุณอะนะคะ นะ เขารู้สึกว่าคุณอะเสิร์ฟเห็นไหมคะ Empress นะคะ Empress เนี่ยก็คือเป็นแม่พระผู้ดูแล นะคะ มีการติดต่อสื่อสารทำให้เขารู้สึกว่า อยากมีคนแบบเนี้ย เขาโชคดีที่เจอคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นความรักเล็กๆที่ก่อเกิดในใจของเขาแต่มันมีความสับสนลังเลอะไรบางอย่างหมอไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรคุณต้องไปหา detail ในรายละเอียด ทีนี้หมอเชื่อว่าเป็นการดูแลเอาใจใส่จากฝั่งนี้นะคะฝั่งเนี้ย take care ฝั่งนี้นะคะถ้าพลังงานสลับฝั่งคุณก็ไปสลับเอาเองได้นะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้ฝั่งเนี้ยความรู้สึกคือความรู้สึกห่อเหี่ยวแห้งแล้งนะคะคนไม่โรแมนติกนะคะเนี่ย Hermit น่ะ ห่อเหี่ยวแห้งแล้งไม่โรแมนติกไม่มีการติดต่อสื่อสาร ไม่ได้อยู่กลุ่มร่วมงานแล้วคุณเป็นคนที่เสิร์ฟความสุขให้เขามากกว่าในกลุ่มอ่ะ มันเป็นเหมือนว่า ฉันรู้จักกับคุณมาตั้งนานแล้วยังให้เราเป็นแค่เพื่อนหรือคนในชุมชนเองหรอหรือเป็นแค่คนรู้จักเองหรอได้แค่นั้นเองหรอคนที่ อยู่ในวง area เห็นกันทุกวันแต่ไม่สามารถขยับความสัมพันธ์ไปได้เลยหรอนะคะ มีราศีกุมราศีมังกรราศีกันขึ้นมานะคะในพลังงานอันนี้นะชาวธาตุลม เอาละค่ะนะสิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะคะว้าว Queen of Swords คนที่เป็นม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแล้วก็คนที่แสดงออกถึง ความจริงจัง เดี๋ยวนะ Queen of Swords นะคะเดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนว่าคนที่ซีเรียสกับชีวิตน่ะมันเหมือนว่าเราอะ รู้จักกับใครคนหนึ่งแล้วอะเราอยากได้คำตอบเลย นะว่าคนนี้จะเอาหรือไม่เอาเราจริงจังกับชีวิตเราเด็ดขาดกับชีวิตและก็ณสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะหมายถึงว่าเราใช้เหตุและผล มากจนเกินไปไม่ได้ให้อะไรมันเป็นไปตามแบบอารมณ์ความรู้สึกอะมันเหมือนว่า บางคนนะคะสิ่งที่ challenge ท้าทายนะชาวธาตุลมหมายถึงว่า เราใช้เหตุผลในความสัมพันธ์นี้และก็เราไม่ได้ ให้มันเป็นไปตามอารมณ์ feeling อะนะคะ หมายถึงว่าเราจริงจังหรือซีเรียสกับชีวิตเกินไปเราไม่ได้ดูว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาได้ไหมบางคนเป็นแค่เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานหรือมันมีอะไรแตกต่างแต่ มีใครบางคนที่ต้องการความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ว่าต้องการความรักความสัมพันธ์เลยแต่บางทีตัวเราให้ไม่ได้อาจจะเพราะมีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคมอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยก่อเกิดความเย็นชาใส่กันในความสัมพันธ์อาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบนี้ด้วยนะคะคำพูดที่ทิ่มแทงใจกัน นะคำพูดที่เชื่อดเฉือนที่ทิ่มแทงใจกันเอาละค่ะสิ่งไหนที่คุณอยากบอกเขานะคะ หนึ่งถ้วยความรัก ชาธาตุลมคุณบอกว่าคุณอยากเริ่มต้นความรักคุณอยากรักเขาคุณอยากมอบความรักให้เขา มันเป็นความรู้สึกว่าคุณอยากมอบความรักหรือความรู้สึกถ้าเกิดว่า คุณไม่เคยบอกเขาอย่างเงี้ยโอเคความรักเบ่งบานในใจคุณคือคนคนนี้แหละนะคุณบอกเขาสิ่งนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรปัจจัยภายนอกอะไรเยอะแยะมากมายคุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะเพราะถ้วยใบนี้คุณอยากมอบให้เขา เขาอยากบอกคุณว่า <coughs> ไพ่สี่ดาบนะคะ มันเป็นสถานการณ์ของความเงียบนะคะเงียบเหงาสงบ นั่งสมาธินะคะพักกายพักใจ คือง่ายๆเลยฝั่งนี้นะคะเขาบอกว่า คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าลังเลสับสนในอารมณ์ความรู้สึก ลังเลอะไรก็ได้นะลังเลหนึ่งลังเลสองเช่น อยากมีแฟนหรือไม่อยากมีดีหรือว่าคุณทำให้ปฏิกิริยาพลังงานของเขาคือต้องการคุณมากๆควบคุมตัวเองไม่อยู่นะคะแต่ตอนนี้พลังงานเขาคงที่เงียบ นะคะ เขาบอกว่าเขาอาจจะบอกก็ได้ว่าเราไม่ได้เจอกันเลยเนาะเงียบกันไปไม่เห็นโทรหาเราเลยหรือ ตอนนี้เขาควบคุม energy พลังงานของตัวเองได้และกลับมาเป็นตัวเองนิ่งนะคะเนี่ยนิ่งอยู่ในสถานที่ของเขาสี่ดาบ เอาล่ะนะคะชาวธาตุลมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พลังงานเอาคำสิ่งที่กำลังจะออกมาอุ้ยเป็นพลังงานดีมากเลยนะชาวธาตุลมนะคะ แต่อันนี้คำตอบนี้นะคะหมอจะให้พลังงานเฉพาะคนที่ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นหรือใครบางคนที่ ราคาที่หมอใส่ไว้นะคะ มันจะเป็นแบบโทรคุย แต่ถ้าคุณอยากได้คลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ คนที่ถอยออกมาหรือความรักความสัมพันธ์แฟนเก่า หมอจะอัดแบบนี้ให้คุณ แล้วก็ส่งลิงก์ไลน์ให้คุณฟังนะคะ 599 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็คือรอคลิปวิดีโอได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะคะ แอดไลน์และโอนเงิน 599 คุณทักมาว่าดูดวง 599 ทำคลิปวิดีโอแค่นี้ค่ะนะคะ แล้วก็โอนยอดเงิน โอเคนะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ